ท่านผู้ชมครับกลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวสวรรค์เวกัสโฮเทลแอนด์คาสิโน สวรรณเขตนะครับสปป.ลาว เดินทางมาถึงมหกรรมมวยรอบ มาราธอนลาวไฟท์ EIGHT MAN เอเชียปะทะยุโรปคู่แรกครับคุณสุนนท์
ครับก็เป็นการพบกันระหว่างพันเหลี่ยมสอ สีท่านาไซครับ นักชกจากสปป.ลาวนะครับอยู่ที่มุมแดงส่วนมุมน้ำเงินครับ ชอนเคอร์นี่ครับ เดินทางมาจากประเทศแคนาดานะครับ เป็นการสู้กันในแบบมวยรอบมาราธอนลาวไฟท์นะครับ EIGHT MAN เอเชียปะทะยุโรปคู่ที่1นะครับ
ก็ กรรมการ ธนวัฒน์ วงศสาร
ครับ
อาจจะ เป็นไทยเจอยุโรปนะครับแต่ว่าแคนาดานี่อยู่อเมริกาเหนือ
ไม่เคยเจอนะเรามักไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ก็มีปัญหาที่นวมนิดหนึ่งนะ
ครับ
เชือกที่ผูกตอนนี้เป็นการไหว้ครูนะเป็นการไหว้ครู
ครับ
ไหว้ครูนี่ก็จะใช้เครื่องดนตรีของสปป.ลาว นะจะเป็นลักษณะแนวเพลงก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเพลงรำวง นะถ้าเป็นบ้านเรานี่ปีสลามาจะเป็นเพลงสลามา
ครับ
ไหว้ครูแบบไทยๆที่สปป.ลาวนี่ก็จะเป็นคล้ายๆดนตรีเขาจะเป็นดนตรีเหมือนดนตรีสมัยใหม่ เป็นเครื่องดนตรีสากล แล้วก็แนวเพลงนี่มันจะออกสนุกสนุกแบบเพลง
สนุกสนาน
ลำวง
ครับ
คล้ายๆเพลงลำวง ก็มวยรอบ มาราธอนลาวไฟ8 คนนี่ จะมีการประกบคู่กัน นะครับใครแพ้ก็ตกรอบไปนะครับใครชนะก็ไปชกในรอบรองชนะเลิศ แล้วชนะในรอบรองชนะเลิศก็ไปชิงชนะเลิศวันนี้จบไปเลย
ครับวันเดียวจบแล้วก็กติกา ในแบบมวยไทยเนี่ยเต็มร้อยเลยนะครับ
ถูกต้องนะ
ใช้ศอกได้แล้วก็ตีเข่าก็จับตีเหมือนที่มวยไทยชกกันเป็นประจำที่ทางลุมพินีหรือราชดำเนินนะครับ แต่เรา เรียกว่าลดยกให้เหลือเพียงแค่3ยกนะครับ
ครับ
เพราะเป็นมวยรอบมาราธอน
ก็เป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันดี
ครับ
ถ้าเราดูพวกมวย มาราธอนนะครับหรือว่า K1 อะไรพวกนี้ฮะ
นะ
สไตล์เดียวกันกติกาจะต่างกันบ้าง แต่นี้ถือว่าน่าสนใจครับ ตัดตอนรู้ผลในวันเดียว
สำหรับโปรแกรมการชกของ ทีมงานก่อเกียรติกรุ๊ปนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ
เดือนพฤศจิกายนนี้เน้นนิดหนึ่ง
ครับ
ที่ทางไทยทีวีจะถ่ายทอดสด ก็ที่วัดบ้านไร่2นะวันที่8พฤศจิกายนวันเสาร์ที่8พฤศจิกายน
วัดบูไผ่
วั ดบุไผ่หรือวัดบ้านไร่2อยู่ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
วัดบูไผ่ ครับ
พูดถึงวัดวังน้ำเขียวนะครับขณะนี้ก็จะมีข่าวดีเป็นงานบุญครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเนื่องจากขณะนี้ที่วัดบุไผ่หรือวัดบ้านไร่2เนี่ยจะ มีการร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมกันสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จากโลหะพร้อมทั้งปิดทองทั้งองค์ ก็บอกบุญไปยังท่านผู้มีจิตใจศรัทธานะครับ เชิญร่วมกันเททองหล่อหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก วันที่ 19 ก็คือวันพรุ่งนี้
ครับ
วันพรุ่งนี้นะ เททองวาระสุดท้ายที่วัดบุไผ่หรือวัดบ้านไร่2นะครับ ท่านจะเดินทางไปทำบุญก็โทรศัพท์ได้เนี่ยที่ 0890000899 ครับ
ครับเอาแล้วครับ ไหว้ครูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือลำน้ำมูลส.สุมาลีนะครับ ขุนเข่าเวตาลนะครับ
ครับ
ดาวดังเมื่อประมาณสัก20 ปีที่ผ่านมานะครับโอ้โหต่อยในค่าตัวเงินแสนแล้วก็เป็นยอดมวยแถวหน้าตอนนี้มาทำมวยอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ลำน้ำมูลโอ้โหเป็นลูกพี่ของฝ่ายน้ำเงินโอ้ยแคนาดานี่ยังยักษ์เลยครับคุณสารชัย
ครับ
ตัวใหญ่มากครับเอาแล้วครับโอ้โหฟันศอก
โอ้ ย
แม่ ไม่โดนนะครับ
<laughs>
โอ้โหหัวนี่ออกไปนอกเชือกแล้ว นักชกจากสป.ลาวสับศอก แม่จะครบ 3 ยกหรือเปล่าต่อยกันแบบนี้ครับ
โอ้ย
3 ยกฮะ
จะต่อยกันครบ3ยกหรือเปล่าอาจารย์กลัวจะไม่ครบ3ยก
อ๋อ คุณสุนนท์เสียวนะ
เสียวครับ
แล้วฝ่ายไหนฮะที่เสียวฮะ
ทั้งคู่เลยอาจารย์
<laughs>
ดูใส่กันแบบนี้
แหม
นี่แหละครับมวยมาราธอนลาวไฟ จอยักษ์ยิงมาซ้ายโอ้โหโดนแล้วครับลงเลยครับนี่แหละครับ
โอ้ ย โอ้โห
โอ้กรรมการต้องนับเลย
โดนลำตัวครับ
เพราะว่าใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นมวยด้วยครับนักชกจากแคนาดากระโดดเข่าลอยทีหนึ่งสับศอกตีเข่าโอ้ยไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวครับ
โอ้โห
ศอกกลับอีกทีหนึ่งครับฮิรันม้วนแผ่นดิน โอ้โห
ชอนเคลเม่
ใหญ่มากครับคุณสาชัย
ครับ
และเป็นมวยด้วยครับ
โอ้
กรรมการจ้องแล้วกรรมการธนวัฒน์จ้องแล้วครับ
ย
เป็นห่วงนักชกสป.ลาวครับเอาศอกมาแก้เอาศอกมาแก้เอ้า โดนศอกคืน แลกกันแล้วครับโอ้โหกรรมการ
โอ้ ย
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
หล่นอีกแล้วครับ
โอ้โห โดนเยอะครับ กรรมการต้องยุติเลยนะ โอ้โหนักชกจากสปป.ลาวครับ โดนชุดใหญ่กรรมการธนวัฒน์วงศ์ขลาสารต้องโบกมือเลยนะครับ โบกมือเลยโอ้โห มานักมวยของลำน้ำมูลคนนี้นะ มาชกอยู่เมืองไทยนานแล้วครับ